กล้อง อย่าพาวิ่งมากนะ เริ่มเกมครับครึ่งหลัง แมน แต่ทางด้านขวา
แต่พอจังหวะเดียวด้วย
ไปทางซ้ายเบิ้ลมาตรงกลางเจ็บโป่งลูกนี้ไม่ทันครับออกไปก่อน 39ครับได้ทุ่ม สองทีมนี้ก็เป็นทีมที่เล่นบอลกับพื้นได้ดีครับ
ผมไม่มีใครเล่นบนอากาศเลยพี่
น่าไงครับแม่ สูตรของคุณครับ แล้วให้ตัดหลังมาวันนี้ สกัดได้นิดนึงโอจานตาโอ้จะเตะอ่านครับแต่ว่าลูก ไม่ออกครับไม่ออกเปลี่ยนเส้นครับ ให้มาตรงกลาง กล้องตรงกลางถึงอยู่อ้าวโดนแมนตัดไปแล้วแมนยกมาเจ็ดถึงกับไปแมนออกมาทางขวาลูกนี้ เบียดกันอยู่โดนเตะทิ้งออกมายังได้ครับให้39กล้องทางซ้ายกล้อง จะจ่ายลูกนี้โอ้โหนั่นจริงครับเจ้าตาครับวิ่งมาสกัดไม่ได้39ได้ทุ่ม แล้วมาตรงกลางก็จ่ายตัดหลังมาตาโอ้โหเล่นปลอดภัยครับเตะทิ้งออกมาเลยครับ ตอนนี้39ก็ บุกเข้าใส่ครับอยากเป็น 1-1 ต่อเนื่องต่อเนื่อง กล้องปั๊มบอลลูกนี้ แต่ยังได้ทุ่มครับ39 คุมสั้นๆลูกนี้โอ้โหแต่ก็จับบอลลั่นออกไปเองครับ39ภูมิมาลูกนี้แมนต่อต้นแล้วลูกนี้โอ้โหลึกเกินไปครับผู้รักษาประตู ทำได้สวยครับจ่ายจังหวะเดียวจังหวะเมื่อสักครู่ บุกมาต่อครับทางขวา S39 ล็อก คืนมา12ให้มาทำชิงกัน แล้ว ไหลกลับมา12ให้มา กล้องดึงอยู่กล้องไหลกลับมาลูกนี้จะควายโอ้โหโดนไม่ดีครับ หลุดไปถึงมือผู้รักษาประตูเลยครับ แมนบังอยู่ลูกนี้โอ้โหคล่องจริงครับพามาอีกด้านขวาใจเชียร์บอลแหละโดนแซะแย่งไปได้ครับเป็น39สวนกลับแล้วตอนนี้กล้อง โอ้โหพาทัวร์แล้วตอนนี้โอ้โหแต่ยังโดนเบรกไว้ และโอ้โหจังหวะกล้องเสียบอลจังหวะนี้นี่ไปเตะเข้าด้านหลังครับของผู้เล่น AV ฟุตบอลคลับนะครับดูเพื่อนด้วยครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี้ต้องตัดเกมครับนี่แหละครับขอโทษขอโพยกันครับไม่ได้ตั้งใจครับจังหวะ อาจารย์ตาครับ เอาไปไหนแล้วครับปกติจะยิงฟรีคิกหันไปทางซ้ายอ้าวถึงแล้วครับโอ้โหเรียบร้อยแล้วอาจารย์ตาครับแม่ตะกุกครับตะกุกเฮ้ย ตกครับแม่มาดูฟรีคิกลูกนี้นะครับแม่ กำแพงสองคนเจ็ดวิ่งมายิงลูกนี้บอลพุ่งโอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห จังหวะนี้นี่ เป็นลูกยิงที่สดสวยงดงามเลยครับโอ้ย อาจจะบอกว่าอาจารย์ตาออกมาแล้วยิงเข้าเลยจะว่าใครได้ไหมครับเนี่ย โอ้โหยิงลูกนี้นี่ลูกยิงคล้ายๆโรนัลโดบวกเมสซี่บวกแม็กปานามาเลยครับโอ้โห บวกติดเลยครับผมเอาแล้วเพชรสามเอาเสียบอลกลางสนามไว้39แล้วเอวิบอลครับตามอีกทีแล้ว โอ้มีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่นิดนึงครับโอเคครับผู้ตัดสินต่อหยุดเกมสักครู่ครับดูเพื่อนนะครับนี่ครับขอบคุณครับ จังหวะประธานนี่มีการ ขอโทษขอโพยกันครับ บอลขึ้นของเอวีฟุตบอลคลับครับทุ่มคืนมาจังหวะนี้ นี่นะครับน้ำใจนักกรีฑาครับ เตะคืนให้ครับเป็นสปิริต เกมกันต่อครับเพชร39ปั๊บบอลกันอยู่เป็นบอลของ AV ฟุตบอลคลับให้ออกมาทางซ้ายเจนออกมาเซนเตอร์ครับ เปิดมาใหม่แม่นครับเพชร39ดักได้ แต่ว่า ยังได้ครับทางซ้าย ตรงกลาง13ออกมา ต้องจะจ่ายแต่ไม่ผ่านครับ โอ้ได้บุกอย่างต่อเนื่องเพชร39แต่ไปโดนจังหวะทีเด็ดฟรีคิกของ AV ฟุตบอลคลับครับโอ้ยิงลูกนี้นี่โป้งเดียวนี่หายเลยครับแล้วลูกนี้ จังหวะตัดทิ้งออกหลังไปครับได้เตะมุมครับเพชร39เพชร39เปิดลูกนี้โดนมงทิ้งออกมายังได้ครับ เพชร39ยิงลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู เปิดมาลูกนี้ก็โดนมงตัดทิ้งออกไป ทุ่มมาลูกนี้เอวี ให้มาตรงกลางเจดโซฟู แทงมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับเพื่อนเติมไปไม่ทัน บอลทุ่มเพชร39ออกมาทางซ้ายหมายเลข7กล้องลงมาล้วงเองเลยครับ ให้มาตรงกลาง คืนมากล้องล็อกผ่านไปหนึ่งกล้องเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหไล่มาแล้วครับ3-4โอ้โหเจ้ากล้ ครับ โอ้จังหวะนี้นี่ ล็อกไปหนึ่งเข้าขวาแล้วยิง สูงตาข่ายเลยครับจังหวะนี้แมนยิงก็ไม่ตรงกรอบ ให้มาตรงกลางกล้องโดนแซงนิดนึงอยากได้ S39 ออกทางขวาแล้วจับไม่ดี ตรงกลางเสียบอลแล้วโอ้โหจังหวะนี้พี่ฟุตบอลกลับครับให้ด้วยเซนส์เลยครับแต่เพื่อนไม่เติมครับหมายเลข7ทันไหมลูกนี้ ยังทันครับเส้นด้านซ้ายแล้ว ลองขามาแล้วโอ้ยจังหวะเปิดไปติดบล็อกครับจังหวะนี้เป็นลูกเตะมุมครับ ไอ้สั้นๆมาจังหวะนี้คืนมาไม่ดีครับเอวีจะลอดขาไม่ผ่านกล้องล็อกอีกแล้วกล้องล็อกอีกไม่ผ่านเอาแล้วสวนกลับแล้วครับเอวีฟุตบอลกลับแมนปริวันเปิดมาลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านครับ มาแล้วกล้องให้มาตรงกลางหมายเลข3เมตร39โดนแซงหนึ่งแล้วยิงลูกขาก็โอ้โหข้ามคานออกไปครับโอ้จังหวะนี้เพื่อนเติมไป3คนครับแต่ไปรีบครับ เปิดมาลูกนี้ก็เอ้าผู้รักษาประตูครับ เกือบไปแล้วครับ เปิดลูกนี้เอ้าแล้วลูกไปหนึ่งผู้รักษาประตู แมน เอวีให้มาตรงกลางโอ้โหจ่ายลูกนี้สวยจริงยิงลูกนี้โอ้โหตรงตัวผู้รักษาประตูครับ บอลของH39ให้มาทางซ้ายเลข3จะทำยิงกับกล้องไม่ผ่านจังหวะนี้เอวีตัดได้ เอวี โดนแซะด้านหลังครับผู้ตัดสิน โอ้โหบอกว่า3 ครั้งแล้วครับโอ้โหผู้ตัดสินไม่ชูใบเหลืองเลยครับ รับใบเหลืองครับ ทางด้านหมายเลข5ของ H39 ครับ รับใบเหลืองเป็นคนแรก มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับมีทีเด็ดไหมแมนปาดลูกนี้เลี่ยนๆโอ้โหผ่านเสาไปนิดเดียวครับ แล้ว ผ่านไปเร็วมากครับ10 นาทีแล้วตอนนี้ เหลือเวลา10 นาทีเศษ เกมยังสูสี กันครับสู้กันตรงกลางให้มากล้องก็ไหลเหนือกล้องยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหแฮตทริกครับแฮตทริก โอ้โหเจ้ากล้องครับทำแฮตทริกจนได้ครับ4-4ครับ โอ้โหเนี่ยครับบอลมามันครึ่งหลังจริงๆครับ นี่แหละครับบอกว่าประมาทไม่ได้ทุกทีมครับ แล้วให้มาทางซ้ายเอวีลูกนี้ก็ วิ่งไม่ทันครับออกข้างไปยังได้ทุ่มครับ H39 เปิดมาลูกนี้โดนตัดไปจังแถว2เป็นของ AV แมนตรงกลางแมนเข้าซ้ายให้มาไม่ผ่านแต่ยังได้เอาแล้วโดนตัดตรงกลางสนาม H39 กล้อง ลองเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้แล้ว H39 อ้าวไม่ใช่ครับ H39 ตัดได้ มาอีกทีทางขวาจากบอลไปนิดนึงกล้องออกทางซ้าย เพื่อเรียกแล้วเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับนักเตะของเอวีฟองคลับ ไปมาลูกนี้ก็ไม่ดีครับกล้องยิงสวนก็ไม่ดีครับ เอาแล้วผู้ตัดสินบอกว่าลูกนี้เป็น แฮนด์บอลครับแฮนด์บอล เป็นฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษของ S39 ครับ ยิงดีๆนี่มีลุ้นเลยครับจังหวะนี้ กล้องตอนนี้เราซูมไปที่หน้าเจ้ากล้องครับ ยืนอยู่ที่บอลคนเดียวครับดูครับ กำแพง4คนครับตอนนี้ เจ้ากอง ยิงลูกนี้ติดกำแพงครับโอ้โหเหมือนหลอกจะจ่ายครับแต่ว่าไม่จ่ายครับแม่ก็ยังเป็นหนี้เหมือนเดิมครับ ไม่ใช่ครับ ขอเปลี่ยนตัวครับ AV ฟุตบอลคลับ จะส่งเจ้าเจตโซคูลงมาอีกครั้ง กองทุ่มมาตรงกลาง แล้วตัดได้ด้วย AV เบียดกันอยู่ AV ยังได้ AV ยิงลูกนี้ชนคาน โอ้โหจังหวะสวนกลับครับ AV แถว2 AV แถว2ก็โดนล้วงมาแล้วกล้องแต่โดนเบียด แล้ว AV เจตโซคูล็อกผ่านไปแล้วลูกนี้โดนเตะผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร โอ้โหจังหวะสวนกลับน่ากลัวครับเอวีฟุตบอลคลับครับยิงไปชนคาน ปั๊มกันอยู่ตรงนี้ครับ และตอนนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บครับใจเย็นครับผมนั่งอยู่ เจ้าเจดนี่เหมือนมี เจ็บที่แขนเอาพุทธขวาตูงัดมาตรงนี้ โยกมายาวๆถึงด้วยครับเพชร39ทางด้านซ้ายแล้วจะล็อกไม่ผ่านผู้รักษาประตูเตะทิ้งไปเลยครับ บอลของเพชร39ยิงลูกนี้โอ้โหตรงกรอบด้วยแต่เข้ามือผู้รักษาประตู โยนยาวมาลูกนี้อ้าวแน่นด้วยครับเจ็ดยิงลูกนี้โอ้ก็ผ่านเสาไปครับ โอ้โหสวนกลับได้น่ากลัวจริงครับต้องชมผู้รักษาประตูครับโยนยาวมาจังหวะนี้นี่ โอ้ killer pass เลยครับ ขอเป็นตัวครับเพชร39นะครับเรามาฟังหมอลำกึ่งแรปของเราครับ ดีเจของเรานี่ หลากหลายอารมณ์จริงครับ ยิงลูกนี้โอ้โหหนักจริงๆครับผู้รักษาประตูต้องปัดข้ามคานครับ
เหลือเวลาอีก5 นาทีครับคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับน้องแป้งฝุ่นกับด้านกะเพราไก่ครับ
และยิงลูกนี้ เป็นการเปิดปุ่มครับจังหวะนี้ มีอาการบาดเจ็บครับผู้เล่นใน39ดูเพื่อนด้วยครับนิดหนึ่งกลางสนาม
ดูเพื่อนหน่อยครับทางด้าน S39 ครับขึ้นมานั่งสำรองครับ
50นี่ระวังกันด้วยนะครับทั้ง save ทั้งตัวเองและก็ save
ใช่ครับ
คู่ต่อสู้ด้วยครับเรานี่มีภารกิจต้องทำงานต้องเลี้ยงดูครอบครัวลูกอีก3เมียอีก2ต้องดูครับ
มีเยอะขนาดนั้นเลยครับ
ผมไม่ได้หมายถึงผมเองนะครับผมหมายถึงหลายๆคนครับ ขออภัยด้วยครับ เอาเล่นเฉยครับ ตอนนี้ขึ้นมาเล่นต่อได้ครับเป็น39 5 ทีสุดท้ายตอนนี้สกอร์ยัง4-4ไม่รู้จะออกหน้าไหนครับ เปิดมาทางขวาลูกนี้ก็ไม่มีใครครับออกข้างไป ทุ่มเลาะริมเส้นมาลูกนี้ก็ยาวไปถึง เอวีฟุตบอลคลับให้ทางขวา ตรงกลางมาจับไม่ดีลูกนี้ออกข้างไปครับเป็น39ได้ทุ่มทางด้านขวาแล้วทุ่มมากล้องห้วยไร่จะจ่ายไม่ผ่านโดนตัดตรงกลางจ่ายอ้าวแล้วมา เอวีฟุตบอลคลับยิงลูกนี้ครับติดบล็อกครับผู้ตัดสินได้เป็นลูกเตะมุมและผู้รักษาประตูได้39ครับมีการบาดเจ็บ เอาเลยครับผู้รักษาประตูนี้เราต้องเซฟที่สุดนะครับลงมาดูเพื่อนด้วยครับ ทางทีมงาน สตาฟโค้ชและ
H39ครับเชิญครับซูเปอร์นักสำรองครับเชิญดูเพื่อนหน่อยครับ
ดูเพื่อนนิดนึงครับ
ครับเอาน้ำเอาอะไรไปให้หน่อยครับดูครับไหวป่ะครับโอ้โหได้ครับ
บอกว่าไม่อยากกินน้ำครับลุกขึ้นมาเล่นต่อเลยตอนนี้ เปิดมาจังหวะนี้ไม่ผ่าน ยังได้ครับเอส แล้วติดเพชร39แต่ว่ายังได้จังหวะ2แมนปั๊มบอลล้มลงไปผู้ตัดสิน เป็นลูกฟรีคิกครับของเอวีฟุตบอลคลับ ฟรีคิกเลี่ยนมาลูกนี้ติดเอามาแล้วเคส39ทางซ้ายตักเข้าในเปิดมาสวยลูกนี้โอ้โหจะยิงตามมาครับแต่โดนบังไปนิดหนึ่ง ล็อกมาผ่านไป2ล็อกผ่านไป3แล้วลูกนี้ผู้ตัดสิน เป็นการเปิดปุ่มครับและหมายเลข5มีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วก็นั่นแหละครับรับไปเลยครับจังหวะนี้นี่ เปิดปุ่มเข้ามานี่เห็นได้ชัดเลยครับนะ ระวังกันด้วยครับจังหวะอย่างนี้
โอ้โห เอาครับเวลานี้เหลืออีกประมาณ2 นาทีครึ่งครับโอ้แล้ว S39 เหลือผู้เล่นอยู่6 คนครับ โอ้โห มีใบเหลืองอยู่แล้วครับแล้วโดนใบเหลืองที่2ก็เป็นใบแดงไปเลยครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้ผู้ตัดสินเห็นว่าเป็นการเล่นที่อันตรายครับเลยต้องให้ครับจังหวะนี้นี่ อาจจะหักได้แล้วเจดยิงลูกนี้โอ้โหยังฉลับครับออกหลังไป ยังได้เตะมุมครับกดดันต่อเนื่องครับเอวีฟุตบอลคลับ และยิงจังหวะนี้โอ้โหหักเสาไปนิดเดียวครับ มาทางซ้ายครับกล้องต้องลงมาช่วยเพื่อนรับเลยครับโอ้โหเพราะว่าเสียผู้เล่นหนึ่งตัวแล้วหยอดยาวมาลูกนี้มีเหนียวกันล้มลงไปเป็นลูกฟาวครับ แต่ฟรีคิกครับ
มาได้ฟรีคิกบ้างครับนะ H39 ครับ
ใช่ครับ
จะเป็นใครครับเบอร์3นี่อยู่ที่บอลครับ โอ้เป็นเบอร์3ก็ด้านกล้องครับดูครับใครเป็นคนยิง กล้องเดินออกไปแล้ว
ยิงลูกนี้โอ้โหมองสกัดไปครับไม่งั้น
โอ้
ลูกนี้เข้าสามเหลี่ยมแน่นอนครับ
ใช่ครับแล้วเป็นเจ้าเจดครับลงมาช่วยเกมรับได้ดีครับมงออกหลังไป
เจ้าเจดนี่ก็เป็นหนึ่งในทีมงานของสนามเราครับ
ไม่ใช่ครับคนละเจดครับ
และลูกนี้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็น บอลทุ่มของ H39 ครับมีผู้เล่น6คนในสนามตอนนี้จะแล้วให้มาลูกนี้ โดนตัดได้ AV ฟุตบอลคลับทุ่มมา เบียดกันอยู่ผู้ รักษาประตูปล่อยออกหลังไปเลย และส่งมาจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูครับ ยังได้ หมดเวลาบาดเจ็บในช่วงเวลาหลังครับ1 นาทีลูกนี้ออกไปก่อนครับเป็นบอลทุ่มของ H39 และ H39 เล่นกันยากแล้วแต่ยัง แก้ไขได้ H39 เตะอัดออกไปครับ ได้ลูกตั้งเตะครับทางด้าน H39 เปิดมาลูกนี้ที่หน้าประตูอ้าวผู้รักษาประตูจับไม่ดีแล้วโดนจิ้มแล้วยังไงแล้วเป็นบอลผู้รักษาประตูว่าโอ้แล้วยังไงแล้วยังไงโอ้โห โอ้ ยเป็นการชาร์จประตูครับจังหวะเมื่อสักครู่ โอ้โหหายใจหายคอไม่ทันเลยครับ ว่าพากเรือครับ ได้ให้มาทางขวา3-1 3-1เปิดมาโอ้โหลึกกันไปครับมือสามตัวมือสามตัวเอ็กซ์เก้าให้มาเลยกล้องกล้องกล้องไงกล้องกล้องกล้องยิงยิงไกลตรงนี้โอ้โหเรียบร้อยครับกล้องครับโอ้ยตีประตูคนเดียวครับ โอ้กล้องครับกล้องเมื่อไรครับกล้องสหรัฐครับกล้องดิจิตอลครับโอ้กล้องอะไรก็ไม่รู้ครับ
โอ้โห
ยิงยอมเมื่อสักครู่ครับจะบอกว่าผีจับยัดได้ไหมก็ได้ครับจะบอกว่าใครจับยัดก็ได้ครับจะบอกว่ายัดกันให้ตำรวจก็ได้ครับจะบอกเมื่อสักครู่โอ้โหยิงสุดยอดจริงครับเจ้ากล้อง แต่เวลายังเหลือครับตอนนี้ยุดเวลาแล้วตอนนี้ เอวีบอลขับจับบอลก็โดนปั๊มไปแล้วได้ด้วยครับเอวีบอลขับทางซ้ายจะล็อกไม่ผ่านโดนเตะทิ้งไปได้ทุ่มครับเอวีทุ่มมาจะตาเจ็ดนะโดนปั๊มอยู่และเตะทิ้งยาวออกมาเลยครับ แมนยกมาลูกนี้เจดพระอกยิงผู้สาตูปัดทิ้งไปได้ครับแล้วไม่ออกด้วย39ต้องเตะทิ้งยาวออกมาเลยครับยังมีเวลาเหลือตอนนี้ มาแล้ว เอวีแมน ให้มาไม่ดี S39 ให้มาจังหวะนี้ก็ไม่ดีต้องโยนแล้วโยนมาลูกนี้ส่งทิ้งออกมาได้ครับโอ้และหมดเวลาการแข่งขันเลยครับ